โอ้โห ตอนนี้ทั้งโลกกำลังจับตาประเทศไทย ใช่ครับ ประเทศเล็กๆของเรากำลังกลายเป็นหัวใจของสงครามเย็นยุคใหม่ สหรัฐกำลังดึง จีนกำลังรุก รัสเซียกำลังเข้ามา และทุกขั้วอำนาจต่างต้องการให้ไทยอยู่ในฝั่งของตัวเอง เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างประเทศ แต่มันคืออนาคตของประเทศเราทั้งระบบ ลองคิดดูสิครับ ถ้าไทยเลือกข้างผิด อนาคตเศรษฐกิจ การเมือง และความมั่นคงทั้งหมดอาจสั่นสะเทือนในพริบตา โอ้ย เรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คิดครับ เพราะตอนนี้ประเทศไทยไม่ได้อยู่ข้างสนามอีกต่อไป เราอยู่กลางเกมแล้ว และคำถามเดียวคือ เราจะเป็นผู้เล่นหรือจะยอมเป็นแค่หมากในเกมของคนอื่น ฟังให้จบตอนนี้ครับ เพราะนี่คือบทสรุปของสงครามเงา เกมที่กำลังตัดสินอนาคตของไทยและของคุณด้วย
คุณเคยสงสัยไหมครับทำไมอยู่ดีๆประเทศไทยถึงกลายเป็นจุดสนใจของโลก โอ้โห ตอนนี้สายตาจากสหรัฐ จีน รัสเซีย ทั้งหมด หันมามองจุดเดียวกัน นั่นคือประเทศไทย ลองคิดตามนะครับ เราคือประเทศเล็กๆ ที่ดูเหมือนสงบ แต่กลับกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ใครก็อยากได้ไว้ในมือ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางทะเล เส้นทางพลังงาน หรือฐานทัพสำคัญทางการทหารในภูมิภาค ฟังดูเหมือนเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทุกการเคลื่อนไหวรอบบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นในทะเลอันดามัน ในอ่าวไทย หรือแม้แต่ชายแดนด้านตะวันออก มันคือหมากในเกมโลกทั้งนั้น สหรัฐต้องการรักษาอิทธิพลในภูมิภาค จีนต้องการทางออกทะเล และโครงข่ายเชื่อมโยงสู่มหาสมุทร รัสเซียต้องการพันธมิตรใหม่เพื่อหลุดพ้นจากแรงกดดันโลกตะวันตก และไทยอยู่ตรงกลางของเส้นเชื่อมเหล่านั้นทั้งหมด โอ้ย นี่มันเกมใหญ่กว่าที่เราคิดครับ ลองจินตนาการดู ถ้าใครคุมไทยได้ เขาจะคุมเส้นทางการค้าทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่แหละครับ จุดที่ทำให้ไทยกลายเป็นสนามแข่งขันเงียบของมหาอำนาจระดับโลก ข้อมูลบางอย่างบอกว่ามีการขยับฐานทัพเรือในอ่าวไทย มีการซ้อมรบร่วมอย่างผิดปกติมากขึ้น และมีการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ดูเหมือนเป็นเศรษฐกิจ แต่แท้จริงแล้วมันคือการวางหมากทางยุทธศาสตร์ เฮ้ย เรื่องนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เบื้องหลังทุกโครงการ ทุกเส้นทางรถไฟ ทุกท่าเรือ มันมีมากกว่าที่เห็น จีนวางเส้นทาง Belt and Road ผ่านไทย สหรัฐขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงกับกองทัพไทย ญี่ปุ่น อินเดีย และรัสเซีย ก็เริ่มส่งสัญญาณเข้ามาในภูมิภาค นี่มันคือการแย่งกันปักธงอย่างชัดเจน คุณฟังไม่ผิดครับ ไทยกำลังถูกแย่งกัน แต่ไม่ใช่ด้วยสงครามปืนกล เป็นสงครามข้อมูล เงินทุน และอิทธิพล ลองคิดดูสิครับ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ พลังของประเทศหนึ่งไม่ได้วัดกันด้วยขนาดพื้นที่หรือจำนวนทหารอีกต่อไป แต่วัดกันว่าใครคุมจุดยุทธศาสตร์ได้มากกว่ากัน และประเทศไทยนี่แหละครับ คือจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมโลกตะวันออกกับตะวันตก เหนือกับใต้ จีนกับอาเซียน อินโดจีนกับมหาสมุทรอินเดีย มันเหมือนหัวใจที่เชื่อมหลอดเลือดของภูมิภาคเอเชียทั้งเส้น ไม่แปลกเลยครับ ที่เราจะเห็นข่าวเกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟจากจีนลงสู่อ่าวไทย หรือข่าวการซ้อมรบขนาดใหญ่กับสหรัฐ เพราะแต่ละฝ่ายต่างรู้ดีว่าใครได้ไทยก็เหมือนได้จุดคุมเกมของภูมิภาคนี้ แต่คุณรู้ไหมครับ ที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การเลือกข้าง แต่คือการไม่รู้ว่าเรากำลังอยู่ในเกมของใคร โอ้โห คิดดูสิครับ เรากำลังอยู่ในพื้นที่ที่ถ้ามีการขยับผิดจังหวะ เศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคงทั้งหมดอาจสั่นสะเทือนทันที และนี่แหละครับ จุดที่ทำให้ผมอยากชวนคุณมาดูให้ลึกกว่านั้น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในวันนี้ มันไม่ใช่เพียงเรื่องชายแดน ไม่ใช่เรื่องดินแดนหรือการเมืองภายใน แต่มันคือภาพรวมของสงครามเย็นยุคใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น คุณว่าเรื่องนี้คือบังเอิญหรอครับ ไม่เลยครับ นี่คือการขยับของมหาอำนาจโลกที่กำลังมาทดสอบพลังใจของประเทศเรา เบื้องหลังทุกคำว่าข้อตกลง ความร่วมมือ พัฒนาเศรษฐกิจ มันคือการปักหมุดของแต่ละฝ่าย และประเทศไทยคือสนามที่กำลังถูกวางแผนล้อมไว้จากทุกทิศทาง โอ้ ฟังแล้วขนลุกไหมครับ เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่าการถูกรุกราน คือการถูกยึดตัวไม่รู้ตัว ไม่ต้องมีเสียงปืนกล ไม่ต้องมีรถถัง แค่เราเปิดประตูให้ผลประโยชน์ภายนอกเข้ามา เราก็อาจสูญเสียอธิปไตยโดยไม่รู้ตัว แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องนี้จบง่ายๆ เพราะการเคลื่อนไหวของเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชากำลังส่งสัญญาณแรงขึ้นเรื่อยๆ มีทั้งข่าวฐานทัพ มีทั้งข้อตกลงลับ และทั้งหมดนั้นอาจกำลังชี้เป้าว่าเกมต่อไปจะเกิดที่ไหน ลองคิดตามนะครับ ถ้าไทยคือหัวใจของภูมิภาค กัมพูชาก็คือชนวนที่พร้อมจุดไฟให้ทั้งภูมิภาคลุกเป็นไฟ และตอนหน้าเราจะพาคุณเข้าไปดูเบื้องหลังที่แท้จริงว่าทำไมกัมพูชาถึงกลายเป็นตัวจุดชนวน และใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ อย่าลืมนะครับ นี่แค่จุดเริ่มต้นของเกมที่ใหญ่กว่าที่คุณคิด เกมที่เราคนไทยทั้งประเทศอาจกำลังเล่นอยู่โดยไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียว สงครามยุคใหม่ไม่ได้เริ่มจากเสียงปืน แต่มันเริ่มจากความไม่รู้ของคนในประเทศ และเมื่อเกมนี้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คำถามคือ เราจะตื่นทันก่อนถูกเล่น หรือจะยอมเป็นหมากในเกมนี้ตลอดไป พบกันในตอนต่อไปครับ กัมพูชา จุดระเบิดชายแดน เมื่อสงครามไม่ได้เกิดเพราะเกลียดกัน แต่เกิดเพราะใครบางคนต้องการให้มันเกิด
คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าทุกครั้งที่มีปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา มันไม่เคยเกิดขึ้นโดยบังเอิญเลย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเรามองเพียงแค่เรื่องแผนที่หรือเส้นเขตแดน เราจะไม่มีวันเข้าใจว่าทำไมประเทศเล็กๆ อย่างกัมพูชา ถึงกลายเป็นจุดสนใจของมหาอำนาจโลกได้ขนาดนี้ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ นี่มันไม่ใช่เรื่องของพรมแดนอีกต่อไปครับ แต่มันคือสนามรบเชิงยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่หลังฉากของการเมืองโลก ลองคิดตามนะครับ ขณะที่ไทยพยายามวางตัวเป็นกลาง จีนกลับลงทุนมหาศาลในกัมพูชา สร้างท่าเรือ สร้างทางรถไฟ และล่าสุดคือฐานทัพเรือเรียม ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากชายแดนไทยเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร โอ้ยแค่นี้ก็พอให้หลายประเทศเริ่มขยับตัวแล้วครับ เพราะฐานทัพนั้นไม่ได้เป็นแค่ท่าเรือธรรมดา แต่มันสามารถรองรับเรือรบขนาดใหญ่ได้ และมันตั้งอยู่บนฝั่งอ่าวไทย ฝั่งเดียวกับที่ไทยมีฐานทัพเรือสัตหีบ แม่ฟังดูแล้วไม่ธรรมดาเลยนะครับ นี่มันเหมือนหมากสองตัวอยู่ในกระดานเดียวกัน จีนวางหมากไว้ในกัมพูชา ส่วนสหรัฐก็ยังคงมีอิทธิพลอยู่ในไทย คำถามก็คือ แล้วถ้าทั้งสองฝ่ายต้องการขยายอิทธิพลเพิ่มอีกล่ะ คุณคิดว่าพื้นที่ตรงกลางอย่างไทย จะถูกละไว้เฉยๆเหรอ ลองมองลึกลงไปครับ กัมพูชากลายเป็นพันธมิตรคนโปรดของจีนในภูมิภาค ขณะที่ไทยยังพยายามรักษาความสัมพันธ์กับทั้งสองข้าง แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้ซับซ้อน ข้อมูลจากหลายสำนักชี้ว่า จีนได้เข้ามามีบทบาทลึกมากในระบบทหารของกัมพูชา ตั้งแต่การฝึกไปจนถึงการจัดหาอาวุธ และเมื่อไม่นานมานี้ สหรัฐก็เริ่มส่งสัญญาณกลับ ยกเลิกการห้ามขายอาวุธให้กัมพูชา เดี๋ยวก่อนนะ ฟังดูย้อนแย้งไหมครับ เพราะในอดีตสหรัฐเคยคว่ำบาตรกัมพูชา แต่ตอนนี้กลับมาเปิดทางขายอาวุธให้ใหม่ นี่แหละครับคือสัญญาณของเกมถ่วงอำนาจที่กำลังเริ่มต้น คุณฟังไม่ผิดครับ ตอนนี้กัมพูชากำลังกลายเป็นสมรภูมิใหม่ของการช่วงชิงอิทธิพล สหรัฐไม่อยากให้จีนยึดพื้นที่ได้มากเกินไป จีนก็ไม่ยอมปล่อยมือจากพันธมิตรที่อยู่ใต้ไทย และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นข้างบ้านเราเอง ลองคิดดูสิครับ ถ้าความตึงเครียดขยับอีกนิดเดียว ชายแดนไทยกัมพูชาอาจกลายเป็นพื้นที่เผชิญหน้าทางยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แค่ระหว่างสองประเทศ แต่ระหว่างสองขั้วอำนาจของโลก อืม แค่คิดก็เย็นวาบเลยครับ เพราะเมื่อใดที่มหาอำนาจเริ่มยื่นมือเข้ามาในปัญหาภูมิภาค มันไม่เคยจบง่ายๆ ทุกครั้งที่มีการปะทะแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการแสดงพลังทางอำนาจ และคุณคิดไหมครับ ว่าทำไมช่วงหลังกัมพูชาถึงกล้าท้าทายไทยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวหา การเคลื่อนไหวทางการเมือง หรือแม้แต่การใช้ข่าวเพื่อปลุกสแกระภายในประเทศ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนครับ เพราะเบื้องหลังของความมั่นใจนั้น คือรู้ว่ามีใครบางคนคอยหนุนอยู่ข้างหลัง ลองมองในอีกมุม ประเทศไทยกำลังตกอยู่ในสภาวะกดดันแบบสองทาง ด้านหนึ่งต้องรักษาความสัมพันธ์กับจีน อีกด้านไม่ให้สหรัฐรู้สึกว่าเราเอนข้าง และระหว่างนั้นเอง เพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาก็กลายเป็นตัวหมากที่ขยับเร็วที่สุด โอ้ยเรื่องนี้ไม่ใช่เล็กเลยครับ เพราะทุกการขยับของกัมพูชาจะกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงของไทย ไม่ว่าจะเป็นชายแดน พลังงาน หรือเส้นทางคมนาคมทางเล ถ้าเกิดความปั่นป่วนขึ้นจริงๆ ผลกระทบจะไม่ได้จบที่สองประเทศ แต่มันจะส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วอาเซียน ฟังแล้วอาจดูเหมือนเป็นแค่เกมระหว่างประเทศเล็กๆ แต่จริงๆ แล้วนี่คือการวัดพลังของขั้วอำนาจโลก กัมพูชาอาจเป็นหมากตัวเล็ก แต่เป็นหมากที่ถูกเลือกให้ขยับเพื่อทดสอบไทย ห่วยลองคิดดูสิครับ ถ้ากัมพูชาเริ่มกดดันไทยในบางจุด เราจะตอบโต้ยังไง จะนิ่งเฉย รักษาความสัมพันธ์ หรือจะตอบกลับให้หนัก ทุกทางเลือกล้วนส่งผลต่อภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลก และนี่คือจุดที่หลายประเทศกำลังจับตาดูอยู่ เพราะการตอบสนองของไทยจะเป็นตัวชี้ว่าไทยยืนอยู่ข้างใครในเกมใหญ่ครั้งนี้ โอ้โห ฟังดูเหมือนเรื่องไกลตัวนะครับ แต่ในความเป็นจริงมันอาจเป็นจุดที่กำหนดทิศทางของประเทศในอีกสิบปีข้างหน้า
ตอนนี้นะครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นคือ ความนิ่งก่อนพายุ ความเงียบที่อาจประทุขึ้นมาได้ทุกเมื่อ เพราะในขณะที่ไทยยังลังเล ประเทศรอบข้างกำลังเตรียมหมากอย่างเต็มรูปแบบ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมบอกว่า ความขัดแย้งไทยกัมพูชาไม่ใช่เรื่องดินแดน แต่มันคือจุดระเบิดที่ถูกออกแบบไว้ล่วงหน้า เพื่อวัดพลังของแต่ละฝ่าย ถ้าเกิดเหตุปะทะขึ้นจริง ๆ ใครจะได้ประโยชน์ใครจะเสียคำตอบนั้นอาจไม่ใช่ไทยหรือกัมพูชาเลยก็ได้ เรากำลังอยู่ในจุดที่ถูกจับตาโดยทั้งโลก และในทุกการเคลื่อนไหว ทุกคำพูดของผู้นำอาจเป็นตัวจุดไฟให้สงครามเงานี้ลุกขึ้นจริง ๆ โอ้ย ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่นี่คือความจริงที่เราต้องเผชิญ เพราะเกมภูมิรัฐศาสตร์ไม่เคยมีคำว่ากลางอย่างแท้จริง มีเพียงฝ่ายที่ได้เปรียบกับฝ่ายที่โดนเล่นเท่านั้น อย่าลืมนะครับ เรากำลังอยู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของภูมิภาค ทุกการตัดสินใจของไทยในตอนนี้จะกำหนดอนาคตในอีกหลายสิบปีข้างหน้า และถ้าคุณคิดว่าทั้งหมดนี้จบแค่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนครับ เพราะยังมีอีกสิ่งที่ใหญ่กว่า กว้างกว่า และลึกกว่านั้นมาก ตอนหน้าเราจะพาคุณเข้าไปดูว่าทำไมประเทศไทยถึงกลายเป็นหัวใจของคาบสมุทรทองคำและทำไมมหาอำนาจทุกประเทศถึงต้องการปักธงที่นี่ เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะตอนต่อไปจะเปิดแผนลับของภูมิภาค ที่อาจทำให้คุณมองประเทศไทยในมุมที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เกมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่มันถูกวางไว้ด้วยกลยุทธ์ระดับโลก เมื่อกัมพูชาเริ่มขยับ ไทยจะนิ่งได้อีกนานแค่ไหน และถ้าเกมนี้ลุกเป็นไฟจริง ๆ เราจะเลือกเป็นผู้เล่นหรือเหยื่อของเกมอำนาจ พบกันในตอนต่อไปครับ ไทย หัวใจของคาบสมุทรทองคำเมื่อจุดยุทธศาสตร์ของโลกกำลังเต้นอยู่ตรงกลางประเทศเราเอง
ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านเคยรู้ไหมครับว่า โลกนี้มีบางพื้นที่ที่ดูเหมือนธรรมดา แต่กลับมีความสำคัญเทียบเท่ากับศูนย์กลางจักรวาลทางการเมือง โอ้โห ประเทศไทยคือหนึ่งในนั้นครับ ใช่เลยครับ ประเทศที่ดูเหมือนสงบ ดูเหมือนเป็นกลาง แต่แท้จริงแล้ว เป็นหัวใจของภูมิภาคที่มหาอำนาจทุกประเทศอยากได้ครอบครอง ลองคิดตามนะครับ เราตั้งอยู่ตรงกลางคาบสมุทรทองคำเชื่อมเอเชียตะวันออกกับเอเชียใต้ เชื่อมมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย และเชื่อมระหว่างขั้วอำนาจโลกสองฝั่งอย่างจีนกับสหรัฐ โอ้ย แค่นี้ก็พอเข้าใจแล้วครับว่าทำไมประเทศไทยถึงถูกเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์ของคำ ในมุมของจีน ไทยคือประตูบกที่เชื่อมทะเล เป็นเส้นทางสำคัญของโครงการ Belt and Road ตั้งแต่คุนหมิงลงมาผ่านลาว เข้าสู่ไทย และไปออกอ่าวไทย เส้นทางนี้จะเปิดทางให้จีนออกสู่ทะเลโดยไม่ต้องผ่านช่องแคบมาลากา ซึ่งถูกสหรัฐควบคุมอยู่ ฟังดูแล้วเห็นภาพไหมครับ จีนพยายามสร้างเส้นเลือดใหม่ให้ประเทศตัวเอง และไทยคือหัวใจของเส้นเลือดเส้นนั้น ขณะที่สหรัฐเองก็รู้ดี ว่าถ้าจีนมีทางออกทะเลผ่านไทยได้จริง สมดุลอำนาจในเอเชียจะเปลี่ยนทันที ดังนั้น สหรัฐจึงต้องรักษาฐานที่มั่นในไทยผ่านการซ้อมรบโคบราโก และความร่วมมือด้านความมั่นคง เพื่อให้แน่ใจว่าจีนจะไม่คุมเส้นทางทั้งหมดได้ง่ายๆ โอ้โห นี่มันเกมถ่วงดุลอำนาจที่ซับซ้อนสุดๆครับ และประเทศเรานี่แหละครับกำลังถูกวางไว้ตรงกลางของแรงดึงดูดสองขั้ว ลองคิดดูสิครับ จีนสร้างท่าเรือในกัมพูชา สหรัฐมีฐานความร่วมมือในไทย อินเดียขยับเข้ามาทางฝั่งอันดามัน และตะวันออกกลางเริ่มลงทุนในพลังงานของไทย ทุกประเทศต่างพยายามปักธงในพื้นที่ที่ชื่อว่าประเทศไทย ฟังดูเหมือนเรื่องภูมิศาสตร์ แต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องของอำนาจล้วนๆ เบื้องหลังการสร้างถนน รถไฟหรือท่าเรือ คือการแย่งกันเป็นเจ้าของเส้นทางการค้าโลก ใครคุมเส้นทางได้ คนนั้นคุมการเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจโลกได้ ลองสังเกตดูนะครับ ทำไมไทยถึงถูกดันให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ ทำไมมีโครงการแลนบริดจ์เชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยกับอันดามัน และทำไมหลายประเทศถึงสนใจเข้ามาลงทุนแบบไม่หยุด เพราะแลนบริดจ์ไม่ใช่แค่โครงสร้างพื้นฐาน แต่มันคือเส้นทางเปลี่ยนสมดุลโลก จีนจะได้ทางออกทะเลใหม่ สหรัฐจะได้จุดสกัดใหม่ และไทยคือผู้ถือกุญแจของทั้งสองฝั่ง คิดดูสิครับ มันทรงพลังขนาดไหน ประเทศเล็กๆอย่างเรากลับเป็นตัวแปรที่อาจทำให้เกมโลกเปลี่ยนได้จริง แต่ในความทรงพลังนั้น ก็ซ่อนความเสี่ยงเอาไว้เต็มไปหมดครับ เพราะเมื่อใดที่ไทยขยับผิด ฝ่ายหนึ่งอาจมองว่าเราเอนข้าง อีกฝ่ายอาจมองว่าเราทรยศ ลองคิดในมุมการเมืองโลกนะครับ สหรัฐต้องการให้ไทยคงพันธมิตรทางการเมือง จีนต้องการให้ไทยเปิดโอกาสด้านเศรษฐกิจและพลังงาน ญี่ปุ่น อินเดีย รัสเซีย ตะวันออกกลางต่างพยายามเข้ามาสร้างอิทธิพล แล้วถามหน่อยครับ ไทยจะรักษาสมดุลนี้อย่างไร โอ้โห มันไม่ง่ายเลยครับ เพราะนี่คือเกมที่ไม่มีใครบอกคุณตรงๆ แต่ทุกคนเล่นอยู่ตลอดเวลา ถ้าไทยเอนข้างจีนเกินไป เราอาจได้ผลประโยชน์ระยะสั้น แต่เสียอำนาจต่อรองระยะยาว ถ้าไทยเอนข้างสหรัฐเกินไป เราอาจถูกดึงเข้าเกมความขัดแย้งโดยไม่รู้ตัว และถ้าเราพยายามวางตัวเป็นกลาง เราจะถูกกดดันจากทุกด้านพร้อมกัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ภาวะเส้นบางแห่งอำนาจ เส้นที่ไทยต้องเดินอย่างระมัดระวังที่สุดในประวัติศาสตร์ ลองฟังตรงนี้ดีๆนะครับ ประเทศที่ยิ่งมีจุดยุทธศาสตร์มากเท่าไหร่ ยิ่งไม่มีทางอยู่อย่างปลอดภัยได้ง่ายๆ เพราะทุกขั้วอำนาจจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ไทยอยู่ในมือของตนเอง เบื้องหลังการประชุมระหว่างประเทศ เบื้องหลังการเยือนของผู้นำมหาอำนาจ เบื้องหลังคำว่ามิตรภาพหรือความร่วมมือ ทั้งหมดนั้นคือหมากที่ถูกขยับบนกระดานโลก ฟังดูน่าขนลุกไหมครับ เพราะเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนของศตวรรษ ไม่ใช่เรื่องของใครจะรบกับใคร แต่เป็นเรื่องของว่าใครจะครอบครองหัวใจของเอเชียให้ได้ และหัวใจนั้นอยู่ในประเทศไทย แต่คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การถูกคุกคามจากภายนอก แต่มันคือความไม่รู้จากภายใน เพราะถ้าเรามองไม่เห็นว่าเราสำคัญแค่ไหน เราก็จะปล่อยให้คนอื่นเข้ามากำหนดอนาคตแทน ลองคิดสิครับ วันนี้โลกเปลี่ยนเร็วขึ้นทุกวัน แต่ประเทศไทยยังไม่ได้เตรียมตัวเต็มที่กับบทบาทใหม่ของตัวเอง เรายังคิดว่าเราเล็ก แต่ในสายตามหาอำนาจเราใหญ่มาก โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกไหมครับว่า เราอาจจะกำลังถือกุญแจของอนาคตโดยไม่รู้ตัวเลยนะ และในขณะที่เรายังลังเลว่าจะเลือกข้างไหน โลกภายนอกได้เลือกเราไปแล้ว
อย่าลืมนะครับ ถ้าเรารู้คุณค่าของตัวเอง เราจะเจรจาได้อย่างชาญฉลาด แต่ถ้าเราไม่รู้ เราจะกลายเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมของคนอื่น นี่คือยุทธศาสตร์ใหม่ของเอเชีย ยุทธศาสตร์ที่ไม่มีเสียงปืน แต่เต็มไปด้วยเงิน การทูต เทคโนโลยีและข่าวสาร โอ้โห ฟังดูไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ แต่ทั้งหมดนี้คือความจริงของโลกที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้ และในตอนต่อไป เราจะพาคุณไปสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุด เพราะเมื่อเกมถึงจุดสุดท้าย ประเทศไทยต้องเลือกทางเดินของตัวเอง เราจะอยู่ข้างใคร หรือจะยืนในทางของเราเอง เราจะถูกกลืน หรือจะกลายเป็นผู้นำภูมิภาค คำตอบทั้งหมดจะอยู่ในตอนสุดท้ายของคลิปนี้ เกมนี้กำลังมาถึงจุดชี้ชะตา ไทยคือหัวใจของภูมิภาคที่กำลังเต้นแรงขึ้นทุกวัน และเมื่อแรงกดดันจากมหาอำนาจพุ่งถึงขีดสุด คำถามเดียวที่เหลืออยู่คือ เราจะเลือกข้าง หรือจะเลือกอนาคตของเราเอง พบกันในตอนสุดท้าย อนาคตที่ไทยต้องเลือก เมื่อสงครามเย็นยุคใหม่ไม่ได้ถามว่าใครแข็งแกร่งกว่า แต่มันจะถามว่าใครเข้าใจเกมมากกว่ากัน
คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทุกวันนี้โลกมันเหมือนหมุนเร็วขึ้น เร็วจนเราตามไม่ทัน โอ้โห แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความเร็วของโลก คือการนิ่งของประเทศ ใช่ครับ ประเทศไทยกำลังอยู่ในจุดที่โลกจับตามอง เราคือศูนย์กลางของเอเชีย หัวใจของภูมิภาค และเป็นจุดตัดของอำนาจมหาอำนาจโลก ลองคิดตามนะครับ ในวันที่สหรัฐพยายามรักษาอิทธิพล จีนกำลังขยายอำนาจ รัสเซียกำลังสร้างพันธมิตรใหม่ ยุโรปกำลังหันกลับมาดูเอเชียอีกครั้ง แต่ประเทศไทยกลับอยู่ในจุดที่ต้องเลือก ไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่ ทุกการตัดสินใจของไทยวันนี้คือการเลือกทางในสงครามเย็นยุคใหม่ โอ้ย มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยครับ เพราะแต่ละข้างต่างมีผลประโยชน์มหาศาล สหรัฐมีเทคโนโลยี อาวุธ การศึกษา จีนมีการลงทุน เงินทุน และตลาดขนาดใหญ่ รัสเซียมีพลังงานและทรัพยากร ตะวันออกกลางมีทุนสำรองและเส้นทางพลังงานโลก ทุกประเทศต่างต้องการมือขวาในภูมิภาคนี้ และคุณรู้ไหมครับ ทุกคนต่างยื่นข้อเสนอให้ไทยทั้งนั้น แต่ข้อเสนอทุกข้อล้วนมีเงื่อนไขซ่อนอยู่ ลองคิดดูสิครับ ถ้าไทยเลือกข้างจีนเต็มตัว เราจะได้โครงสร้างพื้นฐานมหาศาล แต่เราจะเสียอำนาจต่อรองกับโลกตะวันตก เราอาจจะถูกจับตามองว่าเป็นส่วนหนึ่งของขั้วเอเชียใหม่ และอาจต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันทางเทคโนโลยีและการค้า แต่ถ้าไทยเอนเข้าหาสหรัฐ เราจะได้ความร่วมมือด้านความมั่นคงและนวัตกรรม แต่เราก็อาจสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจกับจีน และเสี่ยงถูกมองว่าเป็นพันธมิตรฝ่ายตะวันตกเต็มตัว ฟังดูแล้วมันเหมือนเลือกทางไหนก็เจ็บใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไทยไม่จำเป็นต้องเลือกเพียงข้างเดียว เพราะสิ่งที่เราต้องเลือกจริงๆ คือวิธีการยืน เราต้องยืนด้วยสมดุล ไม่ใช่เอนซ้ายหรือขวา แต่ยืนอยู่ตรงกลางอย่างมีชั้นเชิง โอ้โห นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าอธิปไตยเชิงสมดุล ยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศใช้เพื่อรักษาเอกราชทางความคิด โดยไม่ต้องเลือกเป็นลูกข่ายของใคร ลองมองย้อนดูประเทศอย่างสิงคโปร์ ประเทศเล็กมาก แต่มีอิทธิพลสูงในเวทีโลก เพราะเขารู้จังหวะการวางตัว รู้เมื่อไหร่ควรเปิด เมื่อไหร่ควรนิ่ง และรู้ว่าอำนาจไม่ได้มาจากขนาดประเทศ แต่มาจากการรู้ค่าของตัวเอง และไทยก็สามารถทำได้ครับ แต่สิ่งที่เราต้องเริ่มจากนี้ไปคือการสร้างภูมิคุ้มกันใน สาม ด้านสำคัญ หนึ่ง เศรษฐกิจที่ไม่พึ่งใครเกินไป สอง เทคโนโลยีที่เป็นของเราเอง สาม สังคมที่เข้าใจโลกไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่โอ้ยมันคือเรื่องใหญ่ที่สุดในยุคนี้ครับ เพราะถ้าเราไม่มีฐานภายในที่มั่นคง ไม่ว่าเราจะเลือกข้างไหน เราก็จะกลายเป็นหมากในเกมอยู่ดี คุณฟังไม่ผิดครับ ประเทศไทยอาจกลายเป็นผู้ชี้ชะตาเส้นทางเอเชีย แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเกมนี้ เราก็อาจเป็นเพียงผู้ถูกลากให้เดินตามเกมของคนอื่น ลองคิดตามนะครับ ตอนนี้เรามีทรัพยากร มีภูมิประเทศที่ได้เปรียบ เรามีคน มีวัฒนธรรม มีความยืดหยุ่น แต่สิ่งที่เราขาดคือความเข้าใจในบทบาทของตัวเอง โอ้โห นี่แหละครับคือปัญหาที่ลึกที่สุด เพราะในโลกที่ทุกประเทศแย่งกันยืน ไทยกลับยังไม่รู้จะยืนตรงไหน ฟังดูไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ แต่ผมอยากให้คุณจำไว้ เราไม่ต้องแข่งกับใคร แต่เราต้องรู้ว่าเรามีค่าแค่ไหนในเกมนี้ ลองคิดในมุมนี้สิครับ เหมือนโลกกำลังเผชิญสงครามเย็นยุคใหม่ ประเทศที่อยู่รอดได้ไม่ใช่ประเทศที่แข็งแรงที่สุด แต่คือประเทศที่ยืดหยุ่นและเข้าใจเกมมากที่สุด และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำในตอนนี้ อย่าลืมนะครับ เราเคยผ่านสงคราม เคยผ่านวิกฤต เคยผ่านการเปลี่ยนขั้วอำนาจมาแล้ว แต่ทุกครั้งที่ช่วยให้ไทยอยู่รอด ไม่ใช่เพราะเราใหญ่ แต่เพราะเราฉลาดในการเอาตัวรอด โอ้ย ฟังแล้วรู้สึกไหมครับว่า นี่ไม่ใช่แค่การวิเคราะห์สถานการณ์โลก แต่มันคือการเตือนใจคนไทยทุกคน ว่าเราไม่ควรนิ่งเฉยอีกต่อไป เพราะในตอนนี้ทุกการขยับของประเทศรอบข้าง ทุกการเปลี่ยนทิศของขั้วอำนาจกำลังส่งผลตรงมาถึงเรา ไทยจะต้องมีทิศทางของตัวเอง ไม่ใช่รอให้ใครมาชี้นำ ไม่ใช่รอให้ใครมาปกป้อง แต่เราต้องสร้างเกราะภูมิคุ้มกันของชาติ ด้วยความรู้ ด้วยความเข้าใจ และด้วยความกล้า ลองคิดสิครับ โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ไม่มีคำว่าปลอดภัย เทคโนโลยีกลายเป็นอาวุธใหม่ เศรษฐกิจกลายเป็นสนามรบ ข้อมูลกลายเป็นกระสุน และความเงียบกลายเป็นกับดักที่อันตรายที่สุด โอ้โห ฟังดูแล้วมันชัดเลยครับว่า สงครามเย็นยุคใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นในสนามรบ แต่มันเกิดขึ้นในจิตใจของผู้คน เกมนี้จะไม่วันจบครับ จนกว่าเราจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนในเกม ประเทศไทยยังมีโอกาสครับ ถ้าเรารู้จักเล่นเกมด้วยสติไม่ใช่อารมณ์ ถ้าเรามองระยะยาวไม่ใช่แค่ได้เปรียบระยะสั้น และถ้าเรากล้าเลือกอนาคตของตัวเอง อำนาจไม่ได้อยู่ที่ปืนหรือเงิน แต่อยู่ที่ความเข้าใจในจังหวะของโลก ใครเข้าใจจังหวะได้ก่อน คนนั้นจะรอด นี่แหละครับ เกมที่แท้จริงของยุคเรา สงครามเย็นยุคใหม่ไม่ได้ถามว่าใครแข็งแกร่งกว่า แต่มันจะถามว่าใครรู้เท่าทันกว่ากัน ประเทศไทยยังมีเวลาเลือกทางของตัวเอง แต่เวลานั้นกำลังนับถอยหลัง สุดท้ายแล้ว เราจะเป็นแค่สนามของเกมโลก หรือจะลุกขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงบนกระดานโลกใบนี้ คำตอบทั้งหมดอยู่ในมือของคนไทยทุกคนครับ